เยอะแล้วก็ต้องมาบาซ่าต่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราพบชมเกมระหว่าง พูดดังๆนะ แมนเชสเตอร์ เฮ้ บาซ่าพบทีม เรอัลมาดริดกาก เจอบาซ่าทีนี้ก็ซัดเลย Team of the Year ครับเริ่มเกม กดข้ามเลยนะ นี่ก็ทีมของฝั่งเขาเป็น 4-3 Holding 4-3 Holding นะ นี่ก็เฟอร์มินโลเปส เยอะนะ จัดตามไอ้โค้ชคนนี้โค้ชบาซ่า เออเอาง่ายๆ เฟอร์มินโลเปสมาดิ เฮ้ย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 เน็ตหลุดเหรอ โอเค โรดิโก โรดิโก โรเบซาเดโซโตเปกา มานาซึโนจา เฮโคเดวิโซ ไอเปากูบาซี่ เอาหน่อย อ้ายเพื่อนสิครับเฟส เริ่มเกมมาก็จะโดนกดแหละ ขึ้นโคกติดเซฟปึ๊บเบลเด้ ได้ลืมสับ นี่อะไรเนี่ย ยังไม่ดี เราเอามา ลามีนยามา บอเด้ กัปตันลาฟินยา โอ้ยกด skill ผิด โอ้ยยังเหนียว มาดิ ยามา โอ้มันกระตุกอะไรเนี่ยไม่ได้บอกให้กระดกจะสับ เอาไปวิ่งเปลี่ยนเกมน่ะ โอ้ยดี อ้ายโดนจิ้มง่ายเหลือเกิน จิ้มง่ายก็จิ้มกลับไปดิ เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่น ชาร์จ เลวันดอฟสกี้ ลามินยามาล ฟิลิยาเปดิ เฟอร์รันโตเรส โรดิโกเฟ กาบิ ละ ดานิเอลโอโม เลวันดอฟสกี้ ลามินยามาล ฟิลิยาเปดิ เฟอร์รันโตเรส ดานิโอโม มินโลเปสกาบิ เฟอร์มินโลเปส กริเอามาโอโม เอาเริ่มลองแล้ว ออกมาราฟินยา เฟอร์มิน เก็บแบบไหน ราฟินยาโยนยาวมาชกก่อน วานดอฟสกี้ มองเข้ามือกูตัว โอเวเด้ ให้มาโอ้โห มาก็กาซาโด เบล ราฟินยาเห็นให้ยามา ยามาให้ราฟินยา ปั่นโค้ง กัปตันลาฟินยา ปุ้มเป็นไง อ่ะ โรดิโกโอ้โหกัปตันลาฟินยาดักได้ โดนี่โอโม เลวานดอฟสกี้ เลวาน เห็นแล้วปาดมาชาร์จจ่อๆโดย ดานี่โอโม <coughs> ดูจังหวะครับ รอ อันนี้โอโมวิ่งมา ฉีกตัดโอ้โหยิงอย่างแรงขนาดแบบ เข้าไปปาดนะเนี่ย ยามาจิ้มวินิซิอุส เฟอร์มินโลเปสครับ ตักได้แล้วจะโดนสวนด้วย แทงมาแล้วเฟอร์มินโลเปส เลวานเลวานเลวาน เลวานยิงติดบล็อก เปากูบาซี่เฟอร์มินโดนผลักโดยวาเวเด หน้า โชเมนีเอาไหมนะ ใบเหลืองครับโชเมนี เกือบเข้าก็ลามินยาเมา เปากูบาซี่ <coughs> โคตรตึง นี่ก็สเต็ปมาแล้ว แต่มาตอนนี้ก็น่าจะไม่ทัน ลาฟินยาสปีดมา ยิงติดปัก จบเกม บาร์เซโลนา ชนะเล อัลมาดริด 3-0ใครเป็นแฟนบอลเรอัลมาดริดผู้ติดตามผมนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเล่นเรอัลมาดริดตามหน้าให้ดูนะ เพื่อที่จะแก้แค้นบาร์ซ่า เดี๋ยวเราเล่นให้จบก่อนนะบาร์ซ่ามีอีกสองนัด <coughs> ที่รอเราอยู่ <coughs> โอ้มีโอ้โหเจอกับ บาร์เซโลนาตึกตึกตึกและอัลมาดริดแห่เอเลติโกมาดริดต่างๆเลวานดอฟสกี้ ลามินยาเมา ลาฟิลิยา เปดี เฟอร์รันโตเลส ดานิโอโม มาครับเปดิจับบอลได้จับบอลได้พลิกหลอกคู่แข่ง หลอกคู่แข่งมาเปดิ ตุบ เกียบ ปากไม่โดน เปากูบา ซี่ ยิงเลียดก็ไม่ผ่าน เฟอร์มินโลเปส มาไปดิยกกลับมาก่อนเอา มา ไปดิ เก็บไป มาเนี่ย เฟอร์ มาร์คกาเซโด กาเซโดเดินมาก่อน ลามินยามา ยามา ยามาสปีดต้นเลือด โอ้โห คิเมเนสครับ อิงมาตินครับจับได้ แทงมาให้เปดี้ เปดี้เปดี้ เข้าไปยันโอบักครับ มาเร่ทิ้งยามาปากูบาซี่ลูกเกมส่วนไปส่วนมา กี้ ปีดิเดี๋ยววัน แทงมาเปดี้ เปดี้แทงมาไม่ดีเท่าไหร่ เฟอร์มิโลเปส บอลสวย ยิงลูกนี้1-0ครับโอ้โห โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ครับลากตัดเข้าไปครับโอ้โหสับหลอกอย่างดีครับ ยิงลอดวางขาของหลี มาโรโน่ไปครับ ครับอาร์สล็อตลังเลเคีย มาคูเรียนอัลปาเรส เดโป มาร์คลอนดอนเต้ มาร์คลอนดอนเต้ เฟอร์มินโลเปสไม่ได้ อย่ามาต้องช่วยเกมรับ ช่วยเกมรับเซ ฟาวล์ครับชูคุนเดล เป่ากูปังเข้ามือเทนสตาร์ก สาระครับจากเคีย เคลียร์เบลส อันนี้สลัด ชูสกุนเด กุนเด เอาไม้ก่อนเดี๋ยววันขึ้น มากาเซโดครับจะเปลี่ยนเป็นฟังกี้แต่ยังไม่ค่อยมีผล พลิกมา อ้าวอ้าว สล็อต เข้ามือ สตาร์ เฟอร์มินโลเปสครับ หลอกล่อ โอ้โห รวมที่เสมอแล้วประมาทไปหน่อย เราประมาทไปหน่อย ชาบี ราฟินยาครับค่อยๆมีงานบทบาท แล้วราฟินยาจะมีบทบาทตอนนี้แล้ว ไอ้นี่แอสซิสต์ให้เปดี้ เฮีย ปากูบาซิโม เฟอร์มิน ยกมา ยามาล เลวานดอฟสกี้ ลามินยามาล ตบข้ามหัวมา เลวาน โอ้โห ลีโนมัน ยิงลูกที่สอง ขึ้นนำอีกครั้งครับของทางบาร์เซโลนาโดยเลวานดอฟสกี้คนเดิมครับ เสียไม่โดนครับหลีดามิน กาบิ ตัวแท็กยังดี เอาคุณยอสแบบคริสเตียนเส้นลงมา อย่างนั้นนั่นแหละคริสเตียนเส้น อากุนจอสโรนันดาอากุนจอสอากุนจอสยังมา หลังไม่ใช่คนเดียวครับ อย่ามองมาต่อ เสมอกัน2-2ก็ต้องไปดูการต่อเวลาพิเศษ จะบอกเลยนะว่าผมแอบทำเข้าประตูเพราะผมอยากยิงจุดโทษ เพดี้ เจสตัก จับบอลก่อน เดยอง เปเดเปเด เวสซี่เวสซี่ โอ้โห เดี๋ยวดิ คริสเตียนเซนจับบอลสวยครับ กุนจอสทิ้งยาว มาเข้ามือยัดโอปักกับ กิสมันเนส กอกี้ จบต่อเวลาพิเศษครึ่งแรก อ้าวเดี๋ยองจิ้มไม่ได้ ชูสกุนเด้ไม่ผ่าน อากุยอตเอาบอลได้ ลาฟินยาปุ๊บพลิก ไปฟาวครับลีเกนิน ฟังกี้ ให้มา เอา เด้ สุดสวย บาวดี้ โอเค เป็นไง เป็นไง อยากยิงจุดโทษมากเกินไป เฮ้ยหมามาใกล้เสร็จแล้วครับ
โย แล้วถ้าหมามาเอาคืนฉันก็โมโหอยู่นะ
จุดโทษ
มาเร็ว
คนแรกเชสเตนเซน
ๆออโต้
ลากบอลไป ยิงคมคม กองหลังอย่างเชสเตนเซน จูเลียนอาวาเลส อู้หูย
นี่กรอบเล่นไปนี่โยออโต้
คุณยอส ยิง โอ้โหเซฟ ไม่นะ 4-3ก็สกอร์คุ้นๆเนอร์สลัด พลาดคนละลูก ฟองกี้เดยอง ยิงอย่างกลม
ออโต้
เฟอร์มิโลเปสเกสกาวี เอนิคสติโอโม ลาฟิเลีย เปดีโอ้ยเลวาน เลวาน เลวานดอฟสกี้ ตุกตุกตุกลามินยาเมา เชิญสตาร์คมันจะเซฟได้หรือเปล่าก่อนเถอะ ชาวี ถ้ายิงเข้าลูกนี้ถือว่าพี่ชนะเลย
หรอ
แล้วมันเป็นใครยิงก่อน โอ้ <coughs> เปดี้ป่ะเนี่ย ใช่เปดี้ อย่างคม บอกแล้ว
5-7เหรอ
โอ้ยเยี่ยจุดโทษ เอ้ย เอ ทาสตาร์ จบ